เรื่องนี้ค่ะไปดูเรื่องของเศรษฐีใหม่ป้ายแดงคนจะรวยช่วยไม่ได้จริงๆนะคะบางทีเรื่องของการอกหักรักคุดนะคะหลังจากเลิกลากับแฟนเก่าไม่แน่นะคะอาจจะพาโชคกลับมาให้ก็ได้รวยเป็นเศรษฐีกันเลยสำหรับเศรษฐีใหม่ป้ายแดงคนนี้ก็คือหนุ่มโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะโชคดีไปซื้อหวยรัฐบาลแล้วก็ถูกรางวัลที่1รับไปเลย6ล้านบาทค่ะ ผู้โชคดีท่านนี้ก็คือนายจำลองรวมสันเทียนะคะอายุ 40 ปีเท่านั้นเองนะคะเป็นพนักงานโรงงานอาเซลิกฮิตาชิโฮมแอปพลายแอนด์เซลประเทศไทยจำกัดเขาผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่ะที่โรงงานแห่งนี้เนี่ยนะคะตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเดินทางไปที่สภ.กบินบุรีค่ะไปทำไมล่ะคะไปพร้อมกับลอตเตอรี่ที่เขาถือแบบนี้แหละค่ะหมายเลข 639235 รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะคะ 1 ฉบับที่เขาซื้อมาก็นำไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ภายหลังจากลงบันทึกประจำวันแล้วเนี่ยคุณจำลองนะคะหนุ่มโรงงานผู้โชคดีบอกว่า เป็นการซื้อครั้งแรกเลยนะคะไม่รู้ว่าจะซื้อเลขอะไรด้วยจึงซื้อเลขปีเกิดของแฟนแฟนเนี่ยก็เพิ่งเลิกกันน้องเอ๋
อืมค่ะ
เพิ่งจะอกหักหมาดๆนะคะไม่รู้ซื้อเลขอะไรเลขวันเกิดแฟนก็แล้วกันในฐานะที่ทำให้ช้ำใจ
อืม
ก็ไปซื้อจากร้านแถวหน้าตลาดเช้าหน้าหมู่บ้านแสนสุขในตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีไม่ได้ฝันนะคะเลขนี้แล้วก็ไม่มีลางอะไรด้วยแต่ลางเนี่ยคือลางร้ายเพราะว่าเลิกกับแฟนส่วนเงินที่ถูกรางวัลเนี่ยเจ้าหนุ่มบอกว่าจะนำไปฝากธนาคารไว้ก่อนแล้วก็บางส่วนก็นำไปใช้หนี้ค่ะยืนยันว่าจะยังคงทำงานต่อไปเหมือนเดิมนะคะแม้ว่าจะเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงมี6ล้านบาทอยู่ในธนาคารแล้วก็ตามแหมเรียกว่าแฟนเก่าให้โชคก็เลยนะคะแบบนี้ไม่รู้ว่าจะมีการ
อืม อืม เขาเรียกว่าทุกขลาภพี่แอน
กลับ มาคบกันใหม่ไหม
อา เขาเรียกว่าทุกขลาภนะ
ทุกขลาภใช่ไหม
โดนเขาเรียกว่าโดนเทแต่ว่าถูกหวยก็โอเคนะเออ
อยากโดนเทแล้วถูกหวยบ้างจังนะคะอีกท่านหนึ่งนะคะที่อยากจะพูดถึงเศรษฐีใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนะคะเป็นสองสามีภรรยาเป็นลุงกับป้าค่ะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ใช่ <chuckles>
ลุงกับป้าเนี่ยเขาฝันนะเจ้านี้ฝันว่านอนกอดถังอุจจาระ หลังจากนั้นก็เลยไปซื้อเลขค่ะน้องเอ๋นะคะแล้วก็ถูกรางวัลที่1
ค่ะ
2 ใบนะคะ
อืม ค่ะ
รับไปเลย12ล้านบาท มาดูอีกท่านหนึ่งที่จังหวัดอุดรนะคะอันนี้พยายามประมวลมาให้สั้นๆท่านนี้เป็นป้าวัย61 ปีรับรางวัลนะคะ12 ล้านบาทเหมือนกันถูก2ใบ สาเหตุที่ถูกก็จะเกิดจากความฝันอีกเหมือนกันคุณป้าคือคุณป้าลำใหญ่ค่ะฝันว่าตัวเองเนี่ย ได้สามีใหม่เป็นฝรั่งด้วยนะคะแล้วก็พาเข้ามาอยู่ที่บ้าน
อืม ค่ะ
ก็ไม่รู้จะซื้อเลขอะไรเลขที่บ้านกันแล้วกัน 3553 เนี่ย
เออ เออ ดวงคนจะรวยมันช่วยไม่ได้จริงๆอะพี่แอนซื้ออะไรก็ถูกนะ
แล้ว ฝันได้สามีใหม่ด้วยนะ <laughs> คุณป้ามีสามีอยู่แล้วนะเป็นชาวต่างชาติชาวสวิตแล้วก็ฝันว่ามีสามีใหม่เข้ามาเป็นชาวต่างชาติอีก
เออนะคะ อา อ๋อ
ซื้อเลขที่บ้านถูกหวยอีก2ใบ
โอ้โฮเรียกว่าปังนะ Lucky in Love Lucky in Game ด้วยนะเออ
นะอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะตบท้ายกับพ่อค้านะคะเป็นพ่อค้าผักจากโคราชก็รวยค่ะ12ล้านอีกเหมือนกันตามเลขทะเบียนรถของตัวเองมา5ปีแล้วนะคะสมหวังในครั้งนี้รับไป12ล้านอีกเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ